มาเปิดประเด็นค่ะอ่วมหนักม็อบ ยี่สิบสี่ มิถุนายน จตุพรทนายนกเขาถูกดำเนินคดีอีก ห้า ข้อหา ไม่เข็ดอยากเย้ยกฎหมาย ลั่นเสาร์หน้าจะชุมนุมอีกค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านของกลุ่มมวลชน สอง กลุ่มค่ะ ก็คือกลุ่มประชาชนคนไทยนำโดยนายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขา และกลุ่มไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.ออกมารวมพลนัดชุมนุมขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระทั่งเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีก็ได้มีการประกาศยุติการชุมนุม ต่อมาค่ะก็มีรายงานว่าทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้มีการเปิดเผยว่าได้ทำการแจ้งข้อหาม็อบทั้งสองกลุ่มแล้ว ห้า ข้อหา เพราะจากการทำกิจกรรมดังกล่าวของทั้งสองกลุ่ม เบื้องต้นพบว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดตามความผิดพรกฉุกเฉิน มาตรการควบคุมโรค ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ พรบโรคติดต่อต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทพรบรักษาความสะอาดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท พรบจราจรทางบกต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท และต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองร้อย บาท ทั้งนี้ค่ะทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้มีการสั่งการให้สน.ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมดังกล่าวได้แก่ สน.นางเลิ้ง สน.พญาไทและสน.สำราญราษฎร์ ทำการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลว่าเป็นผู้ใดบ้าง และรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตามพรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงด้วย ขณะที่การรวมตัวค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาที่ประกอบไปด้วยกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้านำโดยนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน กลุ่มคณะราษฎรนำโดยนายอานนท์นำพาหรือทนายอานนท์ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนำโดยนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน โดยได้มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จากนั้นเคลื่อนขบวนไปที่รัฐสภาเกียรติกาย และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเคลื่อนขบวนไปที่สกายวอล์กแยกปทุมวัน และมีกลุ่มของนายจตุพรกับทนายนกเขาด้วยนั้น ซึ่งพนักงานสอบสวนสน.ต่างๆ ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุม และผู้ชักชวนการชุมนุม ผู้ที่สนับสนุนการชุมนุม อาทิ รถเครื่องเสียง รถสุขา หรือวิธีการหนึ่งวิธีการใด และได้มีการเรียกประชุมพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล และสรุปผลการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสามกลุ่ม เบื้องต้นมีความผิดตามพรกฉุกเฉิน มาตรการควบคุมโรค พรบโรคติดต่อ พรบความสะอาด และพรบจราจร ตามที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการแจ้งเตือนไว้อย่างไรก็ตามกลุ่มของนายจตุพรและทนายนกเขาตอนนี้มีความผิดหลักๆคือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน มาตรการควบคุมโรค พรบโรคติดต่อ พรบความสะอาด และพรบจราจร ซึ่งการรวมตัวทั้งสองครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ทำให้ถูกแจ้งข้อหารวมกันแล้ว เก้า ข้อหาทั้งนี้นายจตุพรได้มีการขึ้นเวทีปราศัย และได้มีการพูดถึงความล้มเหลวของรัฐบาลตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา และยังมีการประกาศนัดชุมนุมกันอีกครั้งในวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคมบริเวณแยกผ่านฟ้าลีลาศ และก็มีการเชิญชวนให้ประชาชนออกมาชุมนุมเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเสาร์ที่ได้มีการนัดชุมนุมในครั้งต่อไป
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ